วันนี้นะคะ เคียจะพาเพื่อนๆทำตับหวานค่ะ ตับหวานก็ ตับก็หั่น หั่นสไลด์ สไลด์บางๆนะคะ สไลด์บางๆ แล้วก็เอาไปคั่ว ไปคั่วให้สุกนะ <laughs> ตับสุกนะคะ ไม่ใช่ตับดิบ ตับดิบกินไม่ได้นะ เออ ไปคั่ว พอ พอไม่มีเลือดแล้วอ่ะ พอตับไม่มีเลือดแล้วอ่ะ ไม่มีเลือดออกมาจากตับอ่ะ ก็โอเคใช้ได้ ให้ให้เขาสุกหน่อย เพราะว่า ตับดิบกินไม่ดีนะ อ่า ต่อไปก็มีเครื่องปรุงก็มี มะนาว ผักชีฝรั่ง หอมแดง แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พริกคั่ว พริกคั่ว ผงชูรส ผงชูรส น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงเลย ปรุงลงไปในในนี้ในกระทะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็คน คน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 แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ง่าย ง่ายง่าย พอดีตับมันเหลืออยู่ในตู้เย็น เช้านี้ก็เลยต้องเมนู เอ่อผัดผักรวมตับหมู แล้วก็ทำตับหวาน แล้วก็เดี๋ยวจะตำส้มตำด้วย <laughs> อยากกินมะกอมันเหลืออยู่ครึ่งลูกเสียดาย มะกออร่อยด้วยมะกอเนี่ยมะกอตำส้มตำอร่อยอร่อยกรอบกรอบ เอามาทำเลยนะคะ ต่อจากนั้นก็ปรุงรสเลยค่ะ ข้าวคั่ว พริกคั่ว ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา มะนาว ผักชีฝรั่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ข้าวคั่วใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะเคียใส่ช้อนเดียว ช้อนไอ ช้อนกาแฟ เพราะว่าใส่เยอะๆแล้วเดี๋ยวมัน มันกินแล้วมันมันกรึบๆอ่ะมันเหมือนข้าว มันเหมือนมีทราย แซ่บ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ